โอ้ครับขนขยะไปทิ้งครับ โอ้โหโปรแกรม ดูหน้านะครับสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
จ้าจ้าจ้า สรุป
หนักมาก
โอ้ได้หนาเนี่ย
โอ้ยบักกูมัน เหี้ย โอ้โหครับเพื่อนเราครับเดินผ่านมา เพื่อนเรา
หันหน้าหันหน้า
หันหน้ามาไหนครับ
คนงามคนงามไผ่งามไผ่งามไผ่งามนี่
เดินต่อไปครับ เราเพิ่งมาถึงชั้นที่ ชั้นที่สองนะครับ หลังจากเราเดินมาจากชั้นสี่ จานผ่านมา
สาวตาสรุป
มันจะรุด โอ้โห
สาวสาว
เฮ้ย เฮ้ย
ไปเข้ามาไปเข้ามา
มา
ต่อยังเลย
จานได้
เดี๋ยวจ่ายไปก่อน ตามมันเหมือนเพื่อน สาวมาครับสาวมาสาวมา
บู สาวมาผู้สาวมากครับป่านนี้ สาวเดินผ่านมาครับโอ้โห
สาวเดินดู
นุ่นกุสุมานะครับบ้านกกลางเรานี่เองครับ โอ้โห เราจะเดินต่อครับปลาเรา เหนื่อยเหนื่อยมากปวดเอวมากครับ
โอ้ยเจ็บเลย
จะเดินไปโอ้โหเห็นอาจารย์ครับมนชัยก็มา เด็กนักเรียนเยอะครับอายคน อายคนไหมล่ะครับวันนี้
คุณหนุ่ยแต่นะ
คนเยอะนะครับ ปวดแขน
เท่เสียเลยวะ
เทได้หมดครับ